แปด อัคคิขันโทปมสูตร ว่าด้วยข้ออุปมาด้วยกองไฟ เจ็ดสิบสอง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จดำเนินทางไกล ได้ทอดพระเนตรเห็นกองไฟใหญ่ ที่กำลังลุกโชนโชติช่วงอยู่ ณสถานที่แห่งหนึ่ง ครั้นแล้วจึงเสด็จแวะลงข้างทาง ประทับนั่งบนพุทธอาฏ ปูลาดไว้ณโคนไม้ต้นหนึ่ง จึงตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเห็นกองไฟใหญ่โน้นที่กำลังลุกโชติช่วงอยู่หรือไม่ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าเห็นพระพุทธเจ้าค่ะ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ระหว่างการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่โน้น ที่กำลังลุกโชติช่วงอยู่ กับการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดธิดากษัตริย์ ลูกสาวพราหมณ์ หรือลูกสาวคหบดีที่มีมือและเท้าอ่อนนุ่มอย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การที่บุคคลเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดธิดากษัตริย์ ลูกสาวพราหมณ์ หรือลูกสาวคหบดี ที่มีมือและเท้าอ่อนนุ่มนี้ประเสริฐกว่า ส่วนการที่บุคคลเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่โน้น ที่กำลังลุกโชนโชติช่วงอยู่นี้ เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีล มีธรรมเลวทราม ไม่สะอาด มีความประพฤติที่น่ารังเกียจ มีการงานปกปิดไม่ใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารี แต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารี เน่าภายในชุ่มด้วยราคะ เป็นเหมือนหยากเยื่อ เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดธิดากษัตริย์ ลูกสาวพราหมณ์ หรือลูกสาวคหบดี จะประเสริฐอะไร การเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดไฟใหญ่โน้น ที่กำลังลุกโชนโชติช่วงนี้ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาจะพึงเข้าถึงความตายหรือทุกข์ปางตาย อันมีการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟใหญ่นั้นเป็นเหตุ แต่เขาหลังจากตายแล้วจะไม่ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะการเข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดกองไฟนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลมีธรรมเลวทรามไม่สะอาดมีความประพฤติน่ารังเกียจ มีการงานปกปิด ไม่ใช่สมณะแต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารีแต่ปฏิญญาว่าเป็นพรหมจารี เน่าภายใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นเหมือนหยากเยื่อ เข้าไปนั่งกอดหรือนอนกอดธิดากษัตริย์ ลูกสาวพราหมณ์หรือลูกสาวคหบดีนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน แก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น หลังจากตายแล้วเขาย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก สอง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษมีกำลังใช้เชือกหนังที่เหนียวพันแข้งทั้งสองข้างแล้ว ดึงถูไปมา เชือกหนังนั้นพึงบาดผิว ครั้นบาดผิวแล้วพึงบาดหนัง ครั้นบาดหนังแล้วพึงบาดเนื้อ ครั้นบาดเนื้อแล้วพึงตัดเส้นเอ็น ครั้นตัดเส้นเอ็นแล้วพึงตัดกระดูก ครั้นตัดกระดูกแล้วพึงจรดเยื่อกระดูก กับการยินดีการกราบไหว้ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาลหรือคหบดีมหาศาล อย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การยินดีการกราบไหว้ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาลนี้ประเสริฐกว่า การที่บุรุษผู้มีกำลังใช้เชือกหนัง ที่เหนียวพันแข้งทั้งสองข้าง แล้วดึงถูไปมา เชือกหนังนั้นพึงบาดผิวแล้ว พึงจรดเยื่อกระดูกนี้ เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีลนั้น เป็นเหมือนหยากเยื่อ ยินดีการกราบไหว้ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษผู้มีกำลังใช้เชือกหนังที่เกี่ยวพันแข้งทั้งสองข้างแล้ว ดึงถูไปมา เชือกหนังนั้นพึงบาดผิว พึงจรดเยื่อกระดูกนี้เท่านั้นประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตาย อันมีการบาดผิวเป็นต้นนั้นเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เพราะเชือกหนังบาดผิวเป็นต้นนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ยินดีการกราบไหว้ของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และหลังจากตายแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาต นรก สาม ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษผู้มีกำลังใช้หอกที่คมชโลมด้วยน้ำมัน พุ่งใส่กลางอก กับการยินดีไหว้ของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล อย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การยินดีการไหว้ของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ประเสริฐกว่า ส่วนการที่บุรุษผู้มีกำลังใช้หอกที่คมชโลมด้วยน้ำมัน พุ่งใส่กลางอกนี้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ยินดีการไหว้ของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษมีกำลังใช้หอกที่คมชโลมด้วยน้ำมัน พุ่งใส่กลางอกนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตายอันมีหอกคมชโลมด้วยน้ำมันพุ่งใส่ กลางอกเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาต นรก เพราะการถูกหอกแทงนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ยินดีการไหว้ของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีล และหลังจากตายแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก สี่ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษผู้มีกำลัง ใช้แผ่นเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง นาบกาย กับการใช้สอยจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล อย่างไหนจะประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การที่บุคคลผู้ทุศีลใช้สอยจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาลนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า ส่วนการที่บุรุษผู้มีกำลังใช้แผ่นเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง นาบกายตัวเองนี้เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ใช้สอยจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษผู้มีกำลังใช้แผ่นเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงนาบกายนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตาย อันมีการถูกนาบกายด้วยแผ่นเหล็กร้อนนั้นเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะการถูกนาบกายด้วยแผ่นเหล็กร้อนนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ใช้สอยจีวรที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พรหมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนาน แก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และหลังจากตายแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ห้า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษผู้มีกำลังใช้ตะขอเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงง้างปากแล้ว ใส่ก้อนเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง เข้าไปในปาก ก้อนเหล็กร้อนนั้นพึงไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้ลิ้นบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้อกบ้าง พาไส้ใหญ่บ้าง ไส้น้อยบ้างออกทางทวารเบื้องล่างของคนนั้น กับการฉันบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล อย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การฉันบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาลนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า การที่บุรุษผู้มีกำลังใช้ตะขอเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงง้างปากแล้ว ใส่ก้อนเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนเหล็กร้อนนั้นพึงไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากไหม้ลิ้นบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้อกบ้าง พาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้าง ออกทางทวารเบื้องล่างของคนนั้นนี้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ฉันบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษผู้มีกำลังใช้ตะขอเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง ง้างปากและใส่ก้อนเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงเข้าไปในปาก ก้อนเหล็กร้อนนั้นพึงไหม้ริมฝีปากบ้าง ไหม้ปากบ้าง ไหม้ลิ้นบ้าง ไหม้คอบ้าง ไหม้อกบ้าง พาไส้ใหญ่บ้างไส้น้อยบ้างออกทางทวารเบื้องล่าง ของคนนั้นนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตายหรือทุกปางตาย อันมีการใส่ก้อนเหล็กร้อนนั้นเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะการใส่ก้อนเหล็กร้อนนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ ฉันบิณฑบาตที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น และหลังจากตายแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก หก ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษผู้มีกำลัง จับศีรษะหรือคอแล้วให้นั่งทับ หรือนอนทับเตียงเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง กับการใช้สอยเตียงต่างที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือข้าบดีมหาศาล อย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การใช้สอยเตียงต่างที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือข้าบดีมหาศาลเท่านั้น ประเสริฐกว่า การที่บุรุษผู้มีกำลังจับศีรษะ หรือคอแล้วให้นั่งทับ หรือนอนทับเตียงเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงนี้เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นเหมือนหยากเยื่อ การใช้สอยเตียงต่างที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษผู้มีกำลังจับศีรษะหรือคอแล้ว ให้นั่งทับหรือนอนทับเตียงเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วงเท่านั้น ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตาย อันมีการนั่งหรือนอนทับเตียงต่างเหล็กร้อนนั้นเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก เพราะการนั่งหรือนอนทับเตียงต่างเหล็กร้อนนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลายส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีลเป็นเหมือนหยากเยื่อ การใช้สอยเตียงต่างที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น หลังจากตายแล้ว เขาย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก เจ็ด ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ระหว่างการที่บุรุษผู้มีกำลังจับคนชูเท้าขึ้น ห้อยศีรษะลงแล้วโยนในหม้อเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง เขาถูกไฟลวกเดือดโผล่ขึ้นเป็นฟองในหม้อเหล็กร้อนนั้น บางครั้งก็ลอยขึ้นบางครั้งก็จมลง บางครั้งก็ลอยขวาง กับการใช้สอยวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา ของขัตติยมหาศาล ของพระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล อย่างไหนประเสริฐกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การใช้สอยวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาลเท่านั้นประเสริฐกว่า การที่บุรุษผู้มีกำลังจับคนชูเท้าขึ้น ห้อยศีรษะลง และโยนลงในหม้อเหล็กร้อนที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง เขาถูกไฟลวกเดือดโผล่ขึ้นเป็นฟองในหม้อเหล็กร้อนนั้น บางครั้งก็ลอยขึ้น บางครั้งก็จมลง บางครั้งก็ลอยขวางนี้เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เราขอบอกเธอทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย การที่บุคคลทุศีลเป็นเหมือนหยากเยื่อ การใช้สอยวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล จะประเสริฐอะไร การที่บุรุษมีกำลังจับคนชูเท้าขึ้น ห้อยศีรษะลงแล้วโยนลงในหม้อเหล็กร้อน ที่เผาไฟลุกโชนโชติช่วง เขาถูกไฟลวกเดือดโผล่ขึ้นเป็นฟองในหม้อเหล็กร้อนนั้น บางครั้งก็ลอยขึ้น บางครั้งก็จมลง บางครั้งก็ลอยขวางนี้เท่านั้น ประเสริฐกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาพึงเข้าถึงความตาย หรือทุกปางตาย อันมีการถูกโยนลงในหม้อเหล็กร้อนนั้นเป็นเหตุ แต่หลังจากตายแล้ว เขาจะไม่ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก เพราะการถูกโยนลงในหม้อเหล็กร้อนนั้นเป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย ส่วนการที่บุคคลผู้ทุศีล เป็นดุจหยากเยื่อ การใช้สอยวิหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาของขัตติยมหาศาล พระมณมหาศาล หรือข้าบดีมหาศาล ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ตลอดกาลนานแก่บุคคลผู้ทุศีลนั้น หลังจากตายแล้วเขาย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายใช้สอยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลนะปัจจัยเภสัชบริขารของชนเหล่าใด สักการะเหล่านั้นของชนเหล่านั้นจักมีผลมาก มีอานิสงส์มาก และการบรรพชาของเราทั้งหลาย จักไม่เป็นหมัน มีผลมีกำไร ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แล อีกประการหนึ่ง เธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า ภิกษุเมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ตน ก็ควรทำประโยชน์นั้นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ เมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ของผู้อื่น ก็ควรทำประโยชน์ของผู้อื่นนั้นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทโดยแท้ หรือเมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ทั้งสองอย่าง ก็ควรทำประโยชน์ทั้งสองอย่างนั้นให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว และเมื่อพระองค์กำลังตรัสเวยากรณภาสิทธินี้อยู่ ภิกษุประมาณหกร้อยรูป ได้กระอักเลือดอุ่นๆออกมา ภิกษุประมาณหกร้อยรูปได้บอกคืนสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์ด้วยการกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค การประพฤติพรหมจรรย์ ทำได้ยากแสนยาก ข้าแต่พระผู้มีพระภาค การประพฤติพรหมจรรย์ ทำได้ยากแสนยาก ภิกษุอีกประมาณหกสิบรูป มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นชนี้แล อัคคิขันโทปมสูตรที่แปดจบ